เนี่ยแหละ
ลงมาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันหวาน
เฮ้ยตกใจหมด อย่าโผล่มาแบบนี้สิครับ
เขียนพินัยกรรมมาแล้วใครอะไรที่เป็นลูกผมอะ
ผมตามรอยพ่อแหละครับ
พวกมึงกลัวเหรอแต่เรื่องแค่นี้พวกมึงกลัวหรือไง เสียงอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาที่รุ่นพี่อยากได้
เฮ้ยเดี๋ยว แกไปเอามาจากไหนฉันอยากได้
อยากได้เหรอ
น่ารักดี
ได้มีแค่ตัวเดียว กูก็เป็นห่วงมึงเหมือนกัน
รักรุ่นพี่นะครับ พี่จะต้องไม่เป็นอะไร
มึงก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ สู้
Taca peru na minha chota e passa Glock na minha cara. Taca peru na minha chota e passa Glock na minha cara. Você taca boladão enquanto só pensa faz.
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็เพราะรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง
ช้างเธอมอบก็เพราะชอบเธอมัน
ทำไมถึงพาฉันมาดูปลา
ปลาแฟนกันเน้น เป็นแฟนกันนะ
ทำไมต้องพาฉันมากินพาย
พายมึงต่อก็พ่อมึงตาย
ทำไมนักร้องนั้นต้องถือไม้
ไม่มึงแต่ก็พ่อแม่
ทำไมมือเบสถึงชื่อน้องปาย
ไปอะไรนะ
ก็พ่อปู่ ทำไมต้องมาฉันมากินพาย
พายมึงเตือนก็พ่อ
โอ้ย
ตัวนี้ก็สอง
รับทราบเอาไปทำอาหารให้พวกนายกิน ยาจากไป ฉีดเข้าไป
เอ้ยห้องลมควันมีฉีดยาด้วยห้องลมควันมีฉีดยาเอ้ยห้องลมควันมีรักษา
จะกินดีหรือ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมผม
ฉีดเข้า ร่างกาย
ผมไม่ได้โดนยาฉีดไม่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมยืนอยู่เฉยๆผมไม่ได้ทำ ไม่กินกินแล้วกินข้าวแล้ว ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
พอได้แล้ว
ใช่แล้วพอแล้วมึงพูดถูกใครไม่รู้แต่มึงพูดถูกมากพอได้แล้วหมายถึงห้องข้างๆอะมึงเปิดไมค์เบาๆหน่อยได้ไหมโอ้ยมึงอีกตัวเนี่ย
ใครแม่งโซนวะ
แม่งกูอยู่ที่นี่กูได้ยินแบบตัวสารทิศเลยอะ
คุณหมอคะพอดีมี
มึงกรีดทำไม
ฉีดยาเข้าไปสิครับ
เฮ้ยเสียงในหัวกูเสียงในหัวกู เครื่องนี้ใช่ไหมที่มันเป็นคนปล่อยยาแล้วกินยามันเข้ามาในอ๋อจมูกกูดีเกินกูเลยกูได้สูดกินยาจากระยะนั้น
ไม่ต้องฉีดเริ่มได้เลยใครชนะไม่ต้องโดน
อกหักจากผู้หญิงอย่างนี้ต้องเป็นผู้ชายซะละ
G A Y
ฉันชอบคนคนหนึ่งนะแต่เขาไม่มีตัวตนในนี้เขาเป็นผีโย เขาเป็นพระเจ้า
พระเจ้า Oh my god
ฉันฉันชอบพี่เฟียวมากเลย
ไอ้สกาย
ภาพลวงที่ดูสวยงาม ให้ต้องเพ้อเจ็บที่ใจมันไฟรักเธอ ตั้งนานเจ็บที่เป็นเธอที่ทำร้ายกัน ได้ลง คนที่เคยเป็นความรักกลับเป็นเพียงแค่ความหลง เพราะรักครั้งเดียวทำคนให้พลั้งเผลอจนหลงเชื่อเธอสนิทใจ
ฉันอาจเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดของเธอ แต่เธอคือปาฏิหาริย์ที่ฉันไม่เคยพบเธอ ฉันรักเธอ โปรดอยู่ดูแลคนเมาคนนี้ตลอดไปจะได้ไหม ไม่ว่าจะเกิดชาติไหน ก็แค่เพียงชิดใกล้
วันอะไรดีครับทุกคน ขอตั้งชื่อให้เป็น วันคุกแตกก็แล้วกัน
กูก็ทำร้ายอยู่ดี แต่กูคิดว่า กูน่าจะไม่ทำร้ายมึง
ที่เธอไม่ได้อยู่ข้างฉัน
มึงก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ มีอะไรอยากจะบอกกูไหม ถ้าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ที่มึงได้คุยกับกู จีฮายอน
โชคดีที่ได้มาเจอรุ่นพี่ รักรุ่นพี่นะครับ
โอเค กูก็เป็นห่วงมึงเหมือนกัน
จะปล่อยให้คนไป ไม่รู้จะทำยังไง รู้รู้ไม่ได้ไหมเมื่อคนต้องห่างไปไกลหากหันไปมองเมื่อใดจะเห็นผมรออยู่ที่เธอแต่ปีนี้ไม่เหมือนก่อนแต่ผมมองคุณอยู่ไกล
จักเป็นหนังหยังบ่สู ลูกฟื้นอีนี่ตายอีนี่ตายอีนั่นฟื้นอีนี่ขาอีนี่อีนี่ขาอีนั่นอีนั่นขาอีนี่อีนี่ขาอีนั่นบักกะนั่นขาบักกะนี่อีนี่บักขาบักกะนั่นอีนั่นหักหลังอีนี่อีนี่หักหลังอีนั่นโอ้ยอ่อนอัว จักเป็นหนังหยังบ่สู ลูกฟื้นอีนี่ตายอีนี่ตายอีนั่นฟื้นอีนี่ขาอีนี่อีนี่ขาอีนั่นอีนั่นขาอีนี่อีนี่ขาอีนั่นบักกะนั่นขาบักกะนี่อีนี่บักขาบักกะนั่นอีนั่นหักหลังอีนี่อีนี่หักหลังอีนั่นโอ้ยอ่อนอัว
Mas, opo aku iki isih kurang ayu, opo kurang seksi to, Mas? Mas, opo aku iki isih kurang ayu, opo kurang seksi to, Mas?
ทำลายที่นี่ ทิ้งซะ
ผบรยูตายตั้งนานตั้งแต่เหตุการณ์วันแรกแล้วนะครับ ตั้งแต่เหตุการณ์วันที่เกิดอะไรวินาศสันโลก็คือตายตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับ แต่ว่า เอส ซี พี ตัวนี้นะครับผมได้ก๊อปร่างมาแต่ว่า เอส ซี พี ตัวนี้นึกว่าตัวเองคือรายูตัวจริงก็เลยเล่นเป็นรายูมาตลอดเลยนะครับผม
ถ้าเราอยู่ได้ไปทั้งหมดเขาจะไปทำอะไรกันแน่เราไม่รู้แม้กระทั่งเขาคิดอะไรอยู่เป็น เอส ซี พี แล้วถ้าเกิดเขาไม่ใช่ เอส ซี พี ผมจะต้องเลี้ยงรามยอนเขาอยู่ไหมตอนนี้เขาเป็น เอส ซี พี ไปแล้วรามยอนที่ต้องเลี้ยงก็คงถูกยกเลิกแล้วสินะภารกิจจบและเลี้ยงรามยอนนะแปลว่าผมหรือคุณที่จะรอดและใครที่จะตายผมจำได้ ถ้านี่เป็นภาพจำถ้านี่เป็น ผมเคยเราอยู่ตรงนี้แล้วผบยืนอยู่ตรงนี้แล้วผบก็
มึงฉีดแรงใส่กูเลยฮะ
แล้วผมก็มุดยืนตรงนี้กับผบถ้าจำไม่ผิดเรากำลังขำอะไรสักอย่างเรื่องหนึ่งผมขอบคุณมากที่อย่างน้อยคุณมาไว้อะไร แต่ว่าตอนนี้คุณคือ เอส ซี พี แล้วผมสัญญาจากดอกไม้นี้ ว่าผมนี่แหละจะไปไว้อะไรคุณลายูไม่สิ เอส ซี พี number five ผมจะเก็บดอกไม้นี้ไว้ เราจะได้เจอกันแน่ ผมมั่นใจ
มันก็ระเบิดกว้าง
ควายเอ้ยแป๊บนะครับคันคันเร่งคืออันไหนนะครับ
มึงเหยียบอันนี้ดักกูตีนเหยียบให้อันนี้นี่อันนี้อันนี้จำจำจำลงลงลง
ลงลงไหน
ลงจอดตรงเนี้ยจอดตรงเนี้ย
ลงลงขับรถลงเขานะครับ
ลงรถลงรถลงรถไม่ใช่ลงเขาลงรถจอดจอดจุดให้จอดจุดให้จอดกลุ่มนี้เป็นกลุ่มนี้เอ้ยเหยียบเบรกมาดิ
พยายาม เออ มาดิมาดิแต่กูไม่สัตว์เออเข้ามาเออเยอะ
สามสองหนึ่ง
ถูกกันมาดิกิกา ไอ้แม็กมึงช่วยเล่นต่อไป
อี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 
กูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้เหี้ย กูว่าแล้วกูว่าแล้วตายกันหมดไอ้เหี้ย
ไม่ ทำเสียงพร้อมกัน
บ้า
ทุกคนน่าจะได้รับสีแล้วก็อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว
ตะลงตะแลง
ผู้เป็นนักโทษ
ไอ้สกาย ทำไมต้องหลบไอ้หมอนอยู่กับไอ้หลังหมอนนี่ด้วยวะ
ก็ลองคิดแบบก็ลองคิดแบบนั้นดูสิ
อยู่แล้วปลอดภัย
ถ้าสมมติว่าวัน
ภาพไม่
เข้ามาสิเออ สิสิ
ทำไมภาพไม่คุ้นๆ
แคบหมูแคบหมี่อะไรวะไม่เห็นเก็ตเลย
ฟังเพลงบนรถป่ะ
ไม่ได้ถูกไม่หมด
มี
ก็ได้แต่ว่า เรื่องเนมอะไม่พูดได้ปะ แรกอะ
ก็ไม่ได้แคร์เรื่องมันอยู่แล้ว